คำศัพท์มาให้ทบทวนนะคะ มีไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ 87 ถึง 139 ค่ะ ฝึกอ่านออกเสียงและบอกความหมายเป็นภาษาไทยนะคะ อาจจะเขียนก็ได้ หรือใช้พูดปากเปล่าก็ได้นะคะ ได้เหมือนกัน โอเคปะเริ่มเลย ตัวแรก clean clean ทำความสะอาด Take a walk take a walk เดินเล่น Once once หนึ่งครั้ง Once a week once a week ตัวนี้จะอ่านว่า a หรืออ่านว่า a ก็ได้นะคะ Once a week once a week แปลว่าหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ Once a month once a month สัปดาห์เออไม่ใช่พูดผิด Once a month เดือนละหนึ่งครั้ง Go hiking go hiking ไปเดินป่า ไปปีนเขาก็ได้ค่ะ Go shopping go shopping ไปซื้อของ Go to the movies go to the movies ไปดูหนัง How often how often บ่อยแค่ไหน Every day every day ทุกๆวัน Always always เสมอเสมอเป็นประจำ Usually usually บ่อยๆ Sometimes sometimes บางครั้ง Never never ไม่เคย Have to has to have to has to สองตัวนี้ความหมายเดียวกันนะคะ แปลว่าต้องจำเป็นต้อง แต่ใช้ต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่กับประธานนะ Have ใช้กับประธานพหูพจน์ ส่วน has ใช้กับประธานเอกพจน์นะคะ แต่สองตัวความหมายเดียวกัน แปลว่าต้องนั่นเอง ต่อไป make bed make bed จัดที่นอน เก็บที่นอน เก็บที่นอนบ้านเราน่าจะเรียกเก็บที่นอน ต่อไป do homework do homework ทำการบ้าน Feed feed ให้อาหาร Wash the dishes wash the dishes ล้างจาน Sweep sweep กวาด Sweep the floor sweep the floor กวาดพื้น Water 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 แปลว่าน้ำหรือรดน้ำก็ได้ค่ะ Water the flowers water the flowers รดน้ำดอกไม้ Neck neck คอ Very very มาก Tail tail หาง Little little เล็ก หรือเล็กน้อยก็ได้ค่ะ Mouth mouth ปาก ต่อไปนะคะเหลืออีกฝั่งหนึ่ง Live live อาศัย Can can สามารถ Bat bat ค้างคาว Swim swim ว่ายน้ำ Cave cave ถ้ำ Ocean ocean มหาสมุทร Parrot parrot นกแก้ว Jungle jungle ป่า Desert desert <clears throat> ทะเลทราย Forest forest ป่า Inn In ใน near near ใกล้ walk walk เดิน talk talk พูด tree tree ต้นไม้ cute cute น่ารัก look at look at มองที่ their their ของพวกเขา short short สั้น leg leg ขา sing sing ร้องเพลง jump jump กระโดด high high สูง rhino rhino แรด mouse mouse หนู long long ยาว thin thin ผอม thick thick หนา camel camel อูฐโอเคค่ะ เรียบร้อย ฝากกลับไปทบทวนด้วยนะคะ วันละ10คำก็ได้ หรือทุกวัน เพราะว่าแป๊บเดียวเนาะแป๊บเดียวก็เสร็จทุกวันเลยก็ได้ค่ะ ฝึกอ่านออกเสียงซ้ำๆย้ำๆบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็จะเก่งเองนะ เจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย